ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
คุณผู้ชมเรื่องของสุขภาพเนี่ยสำคัญโดยเฉพาะปี 63 เราจะหันมาดูแลสุขภาพมากขึ้นเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ ถึงแม้ว่าไทยจะควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ไว้ได้แต่หลายคนกังวลว่าอาจจะเกิดระลอก 2 ตามมาค่ะ ล่าสุดทางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ได้มีการคิดค้นนวัตกรรมใหม่ค่ะ เป็นหุ่นยนต์นะคะเพื่อช่วยเหลือทางการแพทย์ให้ทำงานได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ติดตามรายงานพิเศษนี้จากคุณเออนุศักดิ์พร้อมกันเลยค่ะ
โซ่ฟ้า คาเวอร์ และมัมทู ถือเป็นสุดยอดนวัตกรรมหุ่นยนต์ช่วยเหลือทางการแพทย์ ที่จะเข้ามาช่วยเหลือแพทย์และพยาบาลที่เป็นด่านหน้าให้ปลอดภัยจากโควิด -19 ที่คิดค้นโดยนักวิจัยหัวกะทิของสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามหรือฟีโบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ออกแบบให้เป็นดั่งผู้ช่วยทีมแพทย์พยาบาล เพื่อลดการสัมผัสกับผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงได้อย่างมีประสิทธิภาพโซฟาคือหุ่นยนต์ที่ทำหน้าที่เหมือนคุณหมอ สามารถตรวจม่านตาตรวจลิ้น และอุณหภูมิร่างกาย ซึ่งผู้ป่วยสามารถสื่อสารโต้ตอบกับแพทย์ ผ่านทางหน้าจอแบบเรียลไทม์โดยไม่มีการสัมผัสกัน และยังสามารถพูดคุยตอบโต้กันได้ ขณะเดียวกันยังช่วยสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ป่วยอีกด้วย ส่วนคลาวเวอร์เป็นหุ่นยนต์ส่งอาหารผู้ป่วยแบบอัตโนมัติ โดยมีวิธีสุดง่ายดายเพียงแค่ผู้ป่วยสแกน QR Code แล้วล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก็สามารถเปิดรับอาหารได้อย่างสะดวกสบาย ขณะที่มัมทูเป็นสุดยอดหุ่นยนต์ที่ใช้ฆ่าเชื้อโควิด -19 ด้วยแสง UVC ตามทางเดิน ฝาผนัง และเพดานของโรงพยาบาล นายอัยการสุธาพจน์หนึ่งในผู้พัฒนาหุ่นยนต์มัมทูเปิดเผยว่าทีมงานรู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมากที่ได้ใช้ความรู้ทั้งหมดที่มีมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมเพื่อช่วยเหลือบุคลากรทางการแพทย์ให้ปลอดภัยมากขึ้น
ทางพวกผมก็พยายามเต็มที่นะครับที่จะพัฒนาเครื่องมือและอุปกรณ์ให้คุณหมอและคุณพยาบาลเนี่ยได้ใช้มีความสุขนะครับกับเพื่อนและก็ทีมเพราะว่า ผลงานที่ได้ทำครับจะได้ออกไปช่วยคุณหมอและคุณพยาบาลจริงๆครับก็รู้สึกดีใจและปิติใจครับ
ด้านนายวุฒิชัยวิสารคุณารองผู้อำนวยการฝ่ายอุตสาหกรรมสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามเปิดเผยว่าหุ่นยนต์เหล่านี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทีมแพทย์อย่างสูงสุดและได้รับคำชื่นชมจากผู้ป่วยอย่างล้นหลาม
ก็เลยพยายามให้เขาแบบใช้ง่ายที่สุดเท่าที่จะใช้ง่ายได้ครับแล้วก็ผู้ป่วยก็รู้สึกดีในการที่เขาได้เห็นหุ่นยนต์ที่เข้าไปช่วยเหลือเขาไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์หน้าตาที่น่ารักหรือว่าฟังก์ชันที่ทีมเราตั้งใจจะช่วยเนี่ยเขาเห็นถึงความตั้งใจของคนไทยด้วยกันอันนี้เราก็รู้สึกดีที่ทำแล้วผู้ป่วยหรือว่าบุคลากรทางการแพทย์ชื่นชมมา
ปัจจุบันหุ่นยนต์ช่วยเหลือทางการแพทย์ของสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนาม ถูกส่งไปยังโรงพยาบาลรามาจักรีนฤบดินทร์ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกโรงพยาบาลตำรวจ และจะถูกนำไปใช้ในโรงพยาบาลอีก 6 แห่งทั่วประเทศ เพื่อเป็นผู้ช่วยเหลือทีมแพทย์สู้กับโควิด-19 สวรักษ์ชะอ้อนชมถ่ายภาพ อนุศักดิ์ภูมิเทศ ข่าวช่องวัน รายงาน
หน้าตาน่ารักนะเดี๋ยวในเรื่องของการช่วยเหลือทีมแพทย์ให้ชื่ออะไรนะโซฟ้า
น่ารักชื่อน่ารักด้วย
Power Mom 2 ดูแล
ค่ะ
แต่ว่าอย่าลืมหน้าที่ของเราทุกคนไม่ประมาทกาดอย่าเพิ่งตกนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ